พร้อมครับหนึ่งสองสามเช็คก่อน โอเค รอ ค้างไว้ อ่าหนึ่งสองสาม อ่าหนึ่งสอง อ่าพี่ขอ close up นิดนึงนะครับ โอเค ดีเลย อ่ะก้มหน้าลงนิดนึงครับแต่ชำเลืองตาอย่างเดียวอ่ะชำเลืองตาขึ้นมา โอเคครับหนึ่งสอง รูปหนึ่งหนึ่งสอง น้องหยินเฮ้ยขา ได้ไหมขนาดไหน มันจะลงใช่ไหม เออ ใช่พยายามไม่ต้อง น้องหยินกับ บิวตี้กับเลยครับ ขอโทษครับน้องหยิน
ร้อนอ่ะ
น้องหยินนั่งแบบ ชันเข่าตรงนี้แล้วมือเท้าขึ้นมา อ่าโอเคดี ชี้ขาออกมาอีกนิดนึงข้างเดียวอ่าโอเคครับ
เงยหน้าหน่อยลูก เท่จัง
อ่า ถ่ายก่อนเลยครับถ่ายก่อนเลย
หนึ่งสอง ของคนให้เอาหน้าหล่อ
รออยู่แล้ว
เขารออยู่แล้ว
ๆไม่หล่อมาก
หล่อมาก
ที่สุด เอาแม่อยู่ในฉาก
เดี๋ยวก่อนค่ะพี่ขอถ่ายแม่ก่อน
<laughs> โอเคค้างไว้นะครับ
คิดอะไรขำๆด้วยลูก
อ่าหนึ่งสอง
น่ารัก
เดี๋ยวคุณแม่รบกวนขยับไปไป
คุณแม่เสือก
ไม่ไม่ใช่ครับแปะมันดูไม่เสียเสีย
คุณแม่บอกให้คิดอะไรขำๆด้วยเลย
อ่าค้างไว้ ดีครับเอามือลงนิดนึงมันติดมาก โอเคครับผมอ่า
ของสังกัดครับไม่ได้เกี่ยวกับ
หนึ่งสองขอแบบอย่างนี้
ชื่อน้องอะไรนะน้องหยิน
ยินฮะ
สะกดยังไง
เอาสอบ
หอหีบ
สอบไม่สอบตั้งเลยครับ
ยอยักษ์สระอิไม้เอกนอหนูครับ
อ่าโอเคครับ
โอ้
ยิน
เมื่อกี้นี้ขอโทษนะวุ่นวายสักนิดนึงแล้วก็ชักสีหน้าใส่ด้วยเราไม่ได้ตั้งใจเราหงุดหงิดแม่บ้านเราเฉยๆจริง
อ่าหนึ่งสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะอยู่ข้างหลัง
โอเคได้ครับขอบคุณมากครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวจะ
แม่แม่จะสิงอยู่ข้างหลัง
ว่าเราแบบเป็นคนเกรี้ยวกราด
เชิญเลยครับ
แม่จะสิงอยู่ข้างหลังอยู่แล้วก็จะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่สิง
ตบ
เดี๋ยวหนูถ่ายให้
ขอแม่จะสิงอยู่ แม่ไม่ขอจริงนะ
ให้นางถ่ายเดี๋ยวนางก็กลับแล้วเดี๋ยวรอก่อน
หนึ่งสองสาม เฮ้ยชอบไหมชอบ ได้แล้วค่ะ มา
ไม่ได้โดนจริงแต่คุณแม่ทำเหมือนอาตัน
หนูถ่ายเยอะ หนูถ่ายเยอะมาก
เฮ้ย อุ้ย ตกไม่รู้กี่รอบแล้วเมื่อกี้ก็รถชนยังไม่ได้กลับ อุ้ยน่ารักอ่ะ คู่จิ้นอ่ะ
เดี๋ยวรอ
เดี๋ยวรอน้องวอนะ
สองคนนะคะ
ถ่ายรูปคู่
สะอาดจังเลยอ่ะเด็กเดี๋ยวนี้
สะอาด สะอาด
ไม่สะอาดก็คือผิวพรรณนะก็เรียกสะอาดแล้วก็เรียกว่าอะไรป่ะ มันมีศัพท์ใหม่ออกมา เขาเรียกว่าอะไรวะพวกวัยรุ่นเขาเรียกอะสะอาดอะเขาเรียกว่าแบบ บอกชีวทำนองชีวจิตกับพวกอะไรแบบดูเป็นเด็กสะอาดเออ
อาหารคลีนอะไรป่ะ
ครับ
คลีนอะไรอย่างเงี้ย
คลีนคลีนเหรอฮะ
เออเออ แล้วมีอะไรนะมันไม่ใช่ศัพท์นี้ศัพท์เรียก
น้องหญิงพี่ขออีกแอคหนึ่งได้ไหมครับ
แบบผัก
พิงมาฝั่งนี้
เวลาผักที่มันปลอดเชื้อเขาเรียกว่าอะไร
อ่า โอเค
ฮัลโหลจ้าประกันมายัง
อ่านั่นแหละค้างไว้นะครับ
ฮัลโหล
ดีอ่ามองกับพื้นนั่นแหละครับดีชอบค้างไว้ มองมาทางพี่หน่อยครับผม โอเคหนึ่งสอง ขอเอียงหน้ามาอีกนิดนึง อ่ะเอียงเข้า
นี่เหรอ
อ่าครับผม ค้างไว้หนึ่งสองสามขอยิ้มนิดนึงยิ้มหน่อย โอเคหนึ่งสองระวังแฟลชโดนหน้านะครับหนึ่งสอง ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ใช่ใช่ชาว Rookie Thailand สิ
ใช่ไหม
ที่ไทยแลนด์ครับ
Rookie Thailand
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ใช่ไหม
แต่ว่าเดี๋ยวหนูจะบอกอู้นะ
ได้ครับ
ให้เดาว่ากี่คนตอนนี้
แล้วก็เมม
ฮะ
ให้เดา
ไปลงเลยเพื่อ
อะไรอะ Rookie Thailand
เปลี่ยนเมมมือใช้ก่อน
ใช่ใช่
ประมาณห้าร้อย
เกิน
เกินแล้ว เจ็ดร้อย
ไม่ถึง
ครับ
หกร้อย
หกร้อยเท่าไหร่
หกร้อยสี่สิบสอง
เกิน
หกร้อยเจ็ดสิบสาม
ช่วงไหนเนาะ
เกิน
หกร้อยเก้าสิบ แปด
แล้วน้องบอกไปไหน
เกิน
อ้าวมันบอกหกร้อยไง
เจ็ดร้อยแล้วตอนนี้
ยังต้องแต่งอีกเหรอเมื่อกี้หน้าเขาก็ได้อยู่นะ ที่อยู่
ทุกคน รอติดตามวันนี้จะมาทำอะไร
นั่นน่ะดิผมจะมาทำอะไรที่นี่
เขาบอกว่าเธอมาคนเดียวเหรอ
คนเดียวอยู่แล้วป่ะ ทำคนเดียวทำคนเดียวก็เหอะชีวิต
ออกงานเดียวเหรอ เฮ้ย ออกงานเดียวแล้ว
ให้ผมฝึกเล่นดีกว่า
ยังครับอันนี้
เดี๋ยวแหก คนเยอะไปหมด
เขาบอกแก้มหายไปไหนคะ คือเห็นกีตาร์ก็รู้เลยแหละว่าพี่บอมา ยืมมาไม่ได้หรอ ยืมมาปะเย็น